สวัสดีครับผมเอไร่ศรีนะครับ ลูกค้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจร้านให้ด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านอ่าเดี๋ยววันนี้ เรามาดูกันครับคันนี้ Camry ห้าสิบ มาติด มาเปลี่ยนแบตไฮบริดครับมาเปลี่ยนแบตไฮบริดแบตไฮบริดเรามีประกันหนึ่งปีประกันปีครึ่งประกันสองปีครับอ่า คันนี้มาเปลี่ยนแบตไฮบริดและ ติดกล่อง บี เอ็ม เอส ไปด้วยเลยในตัวทีเดียวเลยครับอ่าเรามีราคาพิเศษให้นะครับลูกค้า อ่าเรามีราคาพิเศษให้ครับเปลี่ยนแบตพร้อมติดกล่องเนี่ยถูกแบบเหลือเชื่อว่างั้นเถอะถูกแบบเหลือเชื่ออ่าซึ่งแบบเฉพาะกล่องมันก็สองหมื่นแล้วอ่า เฉพาะกล่องก็สองหมื่นแล้วแบต แบตอีกเท่าไหร่อ่าแบตอีกหมื่นห้าเป็นสามหมื่นห้าครับอ่าประกันปีหนึ่งรอบต่อไปไม่ต้องมาติดกล่องครับเปลี่ยนแค่แบตหมื่นห้าก็ประกันให้ปีแล้วอ่า ถามว่าทำไมต้องติดกล่อง ผมบอกแล้วครับรถไฮบริดนะครับ ถ้าท่านมีโอกาสที่จะใช้ แบตรีบิว ยังไงก็ต้องติดกล่องครับกล่องมันช่วยอะไร ช่วยให้แบตรีบิวอ่ะอยู่ได้ อยู่ได้ยาวๆอยู่ได้ยาวๆไม่ใช่แบตรีบิวก็อยู่ได้ยาวๆครับหมายถึงว่าท่านเปลี่ยนแบตใหม่แล้วมาติดกล่อง แบตท่านแทนที่อยู่ได้ห้าหรือหกปีก็อยู่ได้เป็นสิบปีอ่าเห็นไหมครับคุ้มไหมแล้วกล่องอ่ะ ทำไมมันถึงแบบ มีประโยชน์ขนาดนั้น กล่องมันตั้งพัดลมให้แรงได้ด้วยครับพัดลมแรงทำไมพัดลมแรงก็เป่าระบายความร้อนให้แบตได้ดีขึ้น อ่าฉะนั้นแบตมันก็ยืดอายุ หลังจากยืดอายุแล้ว อ่าระบายความร้อนได้ดีแล้วช่วยแบตยืดอายุแล้ว กล่องมันช่วยขยายย่าน ในการให้แบต เด้งอ่ะ นานกว่าเดิมสมมติว่าแบตเดิม แบตใหม่เลยนะแบตใหม่เด้งที่สิบสี่ กล่องเด้งที่สิบเอ็ดนะครับเห็นปะครับฉะนั้นมันก็ยืดอายุแบตใหม่ให้ได้แบบเป็นมากกว่าห้าหกปีเอาว่างั้นเถอะฉะนั้นท่าน เสียเงินอีกแค่หมื่นกว่าบาทสองหมื่นเนี่ยท่านก็แบบ ได้ประโยชน์มหาศาลจากการติดกล่องไฮบริดหรือกล่อง เอ็ม อี เอส นี่แหละครับอ่าอย่างที่ผมบอกฉะนั้นผมขอแนะนำลูกค้าเลยนะครับถ้าท่านใช้ไฮบริดโตโยต้าหรือเล็กซัส ท่านต้องมาติดกล่องจะติดที่ผมจะติดที่บริษัทหรือว่าจะติดที่เจ้าอื่นที่ไหนก็แล้วแต่แล้วแต่ท่านสะดวกเลยครับแล้วแต่ท่านสะดวกเลยครับแล้วแต่ท่านสะดวกเลย นะครับอันนี้ด้วยความหวังดีนะครับไร่ศรีประดับยนต์สวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้คือ กล่องติดเสร็จแล้วกล่องไฮบริดหรือกล่อง เอ็ม บี เอส นี่แหละ คันนี้ มาเปลี่ยนแบตแบตก็ติดเสร็จแล้ว แบตก็ใส่เสร็จแล้วเนี่ยกล่องครับ มาดูกัน เนี่ยครับ แบตเรา balance อย่างดีเห็นป่ะ อืม แบตเรา balance อย่างดี เนี่ย ดู เนี่ย ค่าไฟของแบตในค่าจริงนะ เรียวเนี่ยคือค่าจริง นะครับหนึ่งถึงสิบเจ็ดเนี่ยครับ อ่า ดู เห็นป่ะ ครับ เรียวนี่คือค่าจริง ครับ แล้วกล่องนะ นอกจากดูแบตแล้ว กล่องมันก็เตือนเรื่องของอุณหภูมิน้ำ เอ่อ อุณหภูมิน้ำ อุณหภูมิแบต อุณหภูมิอะไร ก็เตือนที่กล่องด้วย กล่องจะมีไฟนะครับ เห็นป่ะ ถ้ามีปัญหาแบตมีปัญหาสีแดงจะขึ้นเลย และมีเสียงร้องเตือนตีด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  กล่องเนี่ยช่างเขาซ่อนไว้ข้างในเนี่ยครับ ท่านจะไม่เห็นเลย เขาซ่อนไว้อย่างดี แล้วเขาเดินสายอย่างดีเห็นป่ะครับ อ่าเขาเก็บสายเรียบร้อย เขาซ่อนไว้อย่างดี เก๊ะท่านปิดเหมือนเดิม ท่านจะไม่เห็นอะไรเลย ท่านจะไม่มีความผิดปกติ ท่านจะไม่เห็นความผิดปกติอะไรเลย แล้วชุดสายเขาก็เดินเสร็จเขาก็บักกีอย่างดี ฉะนั้นไม่ต้องกลัวสายลงสายหลุดไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องกลัวลูกค้า อ่าพอท่านติดกล่องแล้วท่านจะไปเปลี่ยนแบตที่นู่นที่ไหนก็ ก็แล้วแต่จะเปลี่ยนแบตใหม่ก็ยิ่งจะดีครับ แบตใหม่ก็สามารถอยู่ได้เป็นสิบปีเลย อ่า แทนที่แบตใหม่อยู่ได้แค่ห้าหกปี อ่า หรือบางคันซวยหนักๆแบตใหม่แม่งแบบ จังหวะซวยซื้อมาสองปีกว่าเสีย ก็มีเหมือนกัน ก็มีเหมือนกัน อ่า อันนั้นคือซวยจริงๆ แบตโตต้าส่วนมากเสียยากครับเสียยาก อ่า เสียยาก เขาถึงกล้าประกันคนที่ซื้อจากโตต้าแล้วไปขาย เขาถึงกล้าประกันสามปีบ้างอะไรบ้าง อ่า แต่จริงๆแล้วคือ แต่จริงๆแล้วคือโตต้าเขาประกันแค่ปีเดียว โตต้าเขาประกันแค่ปีเดียวนะครับ ทุกท่าน อันนี้ด้วยความปรารถนาดีจริงๆนะครับ อ่า ท่านจะไม่มีข้อตำหนิไม่มีอะไรเลยแบบรถยังอยู่แบบปกติเลยครับ อ่า โอเคนะครับ